ในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ภาพของทองคำถูกยื้อแย่งไปมาระหว่าง แรงหนุนจากความกลัว กับแรงกดดันจากอำนาจเงินตรา และผลตอบแทนพันธบัตร ราวกับสงครามชักเย่อที่เดิมพันด้วยชีวิต คนที่เสพข่าวเพียงผิวเผินต้องตั้งสติให้ดี เพราะข้อมูลเหล่านี้ไม่ใช่ข่าวประเภทเดียวกัน แต่มันคือจิ๊กซอว์คนละชิ้นที่มาจากคนละมุมโลก แต่กำลังประกอบร่างเป็นปีศาจตัวเดียวกัน เริ่มต้นการสแกนพื้นที่จากฝั่งยุโรป สำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานด่วนเข้ามาว่า ธนาคารกลางอังกฤษหรือ BoE ตัดสินใจตรึงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ที่เดิม แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าไม่มีอะไร เพราะสิ่งที่ซ่อนอยู่ในมติการโหวตและน้ำเสียงของแถลงการณ์นั้น มันเริ่มเอนเอียงไปทางผ่อนคลาย มากกว่าที่เหยี่ยวข่าวหลายสำนักเคยประเมินไว้ นี่คือสัญญาณที่ละเอียดอ่อนยิ่งกว่าเส้นด้าย แต่มีอานุภาพรุนแรงต่อทองคำ เพราะทันทีที่ตลาดเริ่มดมกลิ่นได้ว่า ยุคสมัยแห่งดอกเบี้ยขาขึ้นกำลังจะสิ้นสุดลง เม็ดเงินมหาศาลจะเริ่มมองหาทางหนีทีไล่ใหม่ และทองคำมักจะเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์สูงสุดในภาพใหญ่ จาก bond yield ที่มีแนวโน้มจะอ่อนแรงลง แต่ในภาพระยะสั้นมันมีกับดักซ้อนอยู่อีกชั้น นั่นคือเรื่องของค่าเงิน หากเงินปอนด์อ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับดอลลาร์ เม็ดเงินบางส่วนจะไหลทะลักเข้าสู่ดอลลาร์ และดอลลาร์ที่แข็งแกร่งขึ้นนี่แหละ คือนักฆ่าที่คอยกดทองคำให้ชะงักงันได้ในชั่วพริบตา คุณจะเห็นอาการแบบนี้บ่อยจนชินตา ข่าวออกมาเหมือนจะหนุนทองให้บิน แต่ทองกลับนิ่งสนิทหรือย่อตัวลง เพราะดอลลาร์ชิงบทบาทหลุมหลบภัยไปครองเสียก่อน ขยับมาที่แผ่นดินใหญ่ยุโรป รอยเตอร์สระบุว่า ตลาดกำลังจับตามองทุกถ้อยคำของคริสตินลากาดประธาน อี ซี บี ราวกับแกะรอยขุมทรัพย์ นางส่งสัญญาณว่า อี ซี บี ยังคงหวาดระแวงเงินเฟ้อ และยังไม่อยากให้ตลาดตั้งความหวังกับการผ่อนคลายเร็วเกินไป ภาพนี้ทำให้ค่าเงินยูโรแกว่งตัวเหมือนคนเมาหมัด และเมื่อยูโรเซดอลลาร์ก็แกว่งตาม เพราะในเวลานี้แกนกลางของจักรวาลทองคำผูกติดอยู่กับความสัมพันธ์สามเส้าอันยุ่งเหยิงระหว่าง ดอลลาร์ยิว ความกลัวความเสี่ยง ถ้าคำพูดของ อี ซี บี ทำให้ยูโรอ่อนยวบ ดอลลาร์ก็จะแข็งขึ้น และกดทองคำลงตามกลไก แต่ถ้าตลาดเกิดอ่านเกมกลับทางว่า แท้จริงแล้ว อี ซี บี ก็เริ่มเข้าใกล้จุดที่ต้องยอมจำนนและผ่อนคลายเหมือนกัน เพียงแค่ยังปากแข็งไม่ยอมพูดออกมาตรงๆ ภาพของยิวในอนาคตจะมีโอกาสดิ่งลง และทองคำจะได้รับแรงส่งมหาศาลกลับมาอีกครั้ง นี่คือความซับซ้อนซ่อนเงื่อนของค่ำคืนนี้ มันไม่ใช่เรื่องของตัวเลข แต่เป็นเรื่องของการตีความโทนเสียง และเจตนาที่ซ่อนเร้น ข้ามมหาสมุทรมายังฝั่งสหรัฐอเมริกา ที่ซึ่งเป็นสมรภูมิหลัก น้ำหนักของข่าวเริ่มส่งสัญญาณชัดเจนขึ้นว่า ตลาดแรงงานกำลังเกิดรอยร้าว และนี่คือประเด็นที่ทองคำมักจะเป็นฝ่ายได้เปรียบในระยะยาว เพราะมันเชื่อมโยงไปถึงหัวใจของอัตราดอกเบี้ยโดยตรง รอยเตอร์สรายงานว่าตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์พุ่งสูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้ ข่าวแบบนี้ไม่ได้ทำให้โลกถล่มทลายในทันที แต่มันค่อยๆ เปลี่ยนความรู้สึกของนักลงทุนทีละน้อยว่า หากแรงงานเริ่มอ่อนแอลงจริง เฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐอเมริกา จะเริ่มมีพื้นที่หายใจในการผ่อนคลายนโยบายมากขึ้น และทันทีที่ความคิดนี้เริ่มก่อตัว ยิวพันธบัตรมักจะมีโอกาสถอยร่น ซึ่งนั่นคือแรงหนุนที่จับต้องได้ที่สุดสำหรับทองคำ ยังไม่จบแค่นั้น รอยเตอร์สยังรายงานเพิ่มเติมอีกว่า ตัวเลขตำแหน่งงานว่างเปิดใหม่ หรือ JOLTS ได้ลดฮวบลงไปแตะระดับต่ำสุดในรอบหลายปี ภาพนี้มีความสำคัญระดับยุทธศาสตร์ เพราะมันบ่งบอกว่าความตึงตัวของตลาดแรงงานเริ่มคลายตัวลงจากแกนกลาง ไม่ใช่แค่ตัวเลขชั่วครั้งชั่วคราว เมื่องานว่างลด ตลาดจะเริ่มปักใจเชื่อว่า แรงกดดันเงินเฟ้อจากฝั่งค่าจ้างอาจจะไม่ดื้อด้านเหมือนก่อน และเมื่อความเชื่อนี้ถูกจุดติด ยิวระยะยาวจะถูกกดลงอย่างเป็นระบบ ซึ่งทองคำมักจะเริงร่าในสภาพแวดล้อมแบบนี้ แต่จุดที่ทำให้ภารกิจในคืนนี้ไม่ง่ายดายเหมือนการปอกกล้วย คือโลกใบนี้ไม่ได้หมุนรอบสหรัฐอเมริกาเพียงผู้เดียว รอยเตอร์สได้ทำสรุปชิ้นใหญ่เกี่ยวกับ policy divergence หรือความแตกแยกทางนโยบาย การที่ธนาคารกลางยักษ์ใหญ่เดินเกมคนละจังหวะ บางประเทศเริ่มตึงเครียด บางประเทศเริ่มผ่อนคลาย หรือบางประเทศคงที่แต่ส่งสัญญาณไม่เหมือนกัน ความแตกต่างราวกับฟ้ากับเหวนี้ทำให้ค่าเงินทั่วโลกผันผวนอย่างรุนแรง และเมื่อค่าเงินเกิดคลื่นลมแรง แรงซื้อทองคำจะเกิดขึ้นได้สองรูปแบบพร้อมกัน แบบแรกคือซื้อทองคำเพราะดอลลาร์อ่อนค่า แบบที่สองคือซื้อทองคำเพราะความไม่แน่นอนที่พุ่งสูงขึ้น แต่ในทางกลับกัน ถ้าคลื่นลมแห่งความผันผวนทำให้เงินทุนตื่นกลัวจนไหลหนีไปกองรวมกันที่ดอลลาร์ ทองคำก็อาจโดนทุบได้เช่นกัน รอยเตอร์สรายงานว่า วุฒิสมาชิกตัวแม่ของสหรัฐอเมริกา อย่างเอลิซาเบธ วอร์เรน ได้ส่งสัญญาณกดดันให้กระทรวงการคลัง พิจารณายุติวงเงิน swap line กับอาร์เจนตินา ประเด็นนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะมันแตะไปที่เส้นเลือดใหญ่ของสภาพคล่องดอลลาร์ และเส้นด้ายแห่งความช่วยเหลือของประเทศที่กำลังเปราะบาง หากตลาดเริ่มสัมผัสได้ว่าวอชิงตันอาจลดความเมตตาในการเป็นผู้ค้ำประกันความเสี่ยงให้กับโลก ความเสี่ยงในตลาดเกิดใหม่หรือ emerging markets จะถูกประเมินใหม่ทั้งหมดในทันที และเมื่อ อี เอ็ม ถูกมองด้วยสายตาที่หวาดระแวง ความผันผวนจะขยายวงกว้างออกไปอย่างรวดเร็ว ทองคำมักจะได้แรงหนุนจากโหมดหลบภัยนี้ แต่ต้องจดจำใส่สมองไว้ให้แม่นว่า ในช่วงวินาทีที่คนกลัวจนขีดสุด เงินอาจจะไหลเข้าดอลลาร์ก่อน แล้วค่อยไหลเข้าทองทีหลัง แล้วก็มีอีกข่าวที่สะท้อนภาพความเสี่ยงของ อี เอ็ม ได้อย่างชัดเจน รอยเตอร์สรายงานว่า Moody's บริษัทจัดอันดับเครดิตชื่อดัง ได้ปรับลด outlook ของอินโดนีเซียลงเป็น negative หรือเชิงลบ จากความกังวลเรื่องธรรมาภิบาล และความคาดเดายากของนโยบาย แม้จะยังคงอันดับเครดิตไว้เท่าเดิม แต่การปรับแนวโน้มเป็นลบ คือการประกาศเตือนภัยให้ตลาดรู้ว่า พื้นที่นี้อันตรายเพิ่มขึ้น เมื่อเครดิตและเสถียรภาพเชิงนโยบายถูกตั้งคำถาม เงินทุนต่างชาติจะเพิ่มความระมัดระวังตัวเป็นทวีคูณ และเมื่อความระแวงครอบงำตลาด ทองคำมักจะได้อานิสงส์จากแรงซื้อเพื่อประกันความเสี่ยง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าความกังวลนี้ลุกลามไปเป็นธีมใหญ่ของกลุ่มประเทศ อี เอ็ม ทั้งหมด จากนั้นภาพการต่อสู้ก็ลากยาวไปสู่ สงครามนโยบายในโลกตะวันตก ซึ่งไม่ใช่สงครามที่ใช้ปืนผาหน้าไม้ แต่เป็นสงครามทางกฎเกณฑ์ และทิศทางเศรษฐกิจที่เชือดเฉือนกันด้วยตัวบทกฎหมาย รอยเตอร์สรายงานว่าศาลสหรัฐอเมริกามีคำตัดสินว่ากฎหมายต่อต้าน อี เอส จี ของรัฐเท็กซัส ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ประเด็นนี้กระทบตลาดในระดับโครงสร้าง เพราะมันเกี่ยวพันกับทิศทางเงินทุนของสถาบันยักษ์ใหญ่ และข้อจำกัดเชิงการเมืองต่อการลงทุน เมื่อกฎหมายถูกตีตก ตลาดบางส่วนจะมองว่าความเสี่ยงเชิงกฎเกณฑ์ลดลง ทำให้สินทรัพย์เสี่ยงดูน่าลงทุนขึ้น และทองคำอาจถูกกดดันจากบรรยากาศ risk on ชั่วคราว แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันก็สะท้อนให้เห็นว่าความขัดแย้งเชิงนโยบายในสหรัฐอเมริกายังคงคุกรุ่น และความไม่แน่นอนทางการเมืองและเศรษฐกิจแบบนี้ ก็เป็นเชื้อเพลิงชั้นดีให้กับทองคำได้เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าตลาดจะเลือกตีความไปทาง สถานการณ์คลี่คลาย หรือความแตกแยกที่ร้าวลึกยิ่งขึ้น ข้ามพรมแดนไปทางตอนเหนือที่แคนาดา รอยเตอร์สรายงานว่า รัฐบาลแคนาดาตัดสินใจถอยนโยบายสภาพอากาศแบบสุดซอย ด้วยการยกเลิกข้อบังคับสัดส่วนยอดขายรถ อี วี ข่าวนี้อาจดูไกลตัวจากราคาทองคำ แต่แท้จริงแล้วมันแตะไปที่เส้นประสาทของเงินเฟ้อพลังงานระยะยาว และทิศทางต้นทุนของระบบเศรษฐกิจ ถ้าตลาดตีความว่าโลกกำลังเริ่มถอยจากการบังคับใช้นโยบายสีเขียว เพราะทนแบกรับต้นทุนไม่ไหว หรือเจอกับแรงต้านทางการเมือง ความเสี่ยงที่พลังงานฟอสซิลจะยังคงมีบทบาทลากยาวต่อไปก็เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งอาจทำให้ความคาดหวังเงินเฟ้อขยับตัวขึ้น และพอเงินเฟ้อคาดหวังขยับ ยิวพันธบัตรก็มีสิทธิ์ที่จะตึงตัวขึ้น ซึ่งจะกดดันราคาทองคำในเชิงกลไก แต่ถ้ามองในมุมกลับกันว่า นโยบายที่ตึงเกินไปกำลังถูกผ่อนปรนเพื่อช่วยพยุงเศรษฐกิจจริง และตลาดตีความว่าแรงกดดันด้านต้นทุนลดลง ยิวก็มีโอกาสที่จะนิ่งสงบ และทองคำก็จะกลับมาผงาดได้ นี่คือสัจธรรมของข่าวสารในยุคนี้ ข่าวเดียวกันแต่คนละมุมมอง ผลลัพธ์ต่อทองคำอาจแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว เพื่อให้ภาพของพลังงานชัดเจนยิ่งขึ้น รอยเตอร์สยังรายงานผลประกอบการของโคโนโคฟิลิปส์ ยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานที่ออกมาน่าผิดหวังกว่าที่คาดการไว้ เนื่องจากราคาน้ำมันที่อ่อนแอ และบริษัทได้ประกาศแผนลดต้นทุนอย่างเร่งด่วน ประเด็นนี้สะท้อนให้เห็นว่า แรงกดดันฝั่งพลังงานในช่วงสั้นยังไม่แข็งแกร่งเท่าที่หลายคนหวัง ถ้าน้ำมันอ่อนตัวลงอย่างต่อเนื่อง ภาพเงินเฟ้อจะถูกกดลง ยิวมีโอกาสถอยร่น และทองคำจะได้แรงหนุน แต่ถ้าตลาดมองลึกลงไปกว่านั้นว่า น้ำมันที่อ่อนแอเป็นเพราะ demand ความต้องการของโลกกำลังชะลอตัว มันจะพาโลกเข้าสู่โหมดระวังภัยเศรษฐกิจถดถอย ซึ่งก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่หนุนทองคำผ่านความกลัวความเสี่ยง คุณจะเห็นได้ว่าไม่ว่าคุณจะมองจากมุมเงินเฟ้อหรือมุมเศรษฐกิจ ข่าวพลังงานก็ยังวนเวียนกลับมาจบที่คำคำเดียวคือ ความไม่แน่นอน และทองคำคือสินทรัพย์ที่เสพความไม่แน่นอนเป็นอาหาร ตราบใดที่เงินทุนไม่ไหลไปกองรวมกันที่ดอลลาร์เสียก่อน สรุปภาพรวมทั้งหมดให้เป็นฉากทัศน์เดียว ชุดข่าวในช่วงเวลานี้กำลังบอกเราว่า โลกกำลังตกอยู่ในภาวะจังหวะนโยบายที่ไม่ประสานกัน ในขณะที่สหรัฐอเมริกา ส่งสัญญาณว่าภาคแรงงานกำลังผ่อนคลาย ซึ่งเป็นแรงหนุนทองคำในแกนดอกเบี้ย แต่ฝั่งค่าเงินยังคงปั่นป่วน เพราะยุโรปและอังกฤษส่งสัญญาณคนละโทนเสียงทำให้ดอลลาร์มีช่วงจังหวะแข็งค่าและอ่อนค่าสลับกันไปมา ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกา ที่เราต้องจับตาดูแบบห้ามกระพริบตาในวันนี้ เหตุการณ์แรกเวลา เจ็ด นาฬิกา คือ President Trump speaks การปรากฏตัวของประธานาธิบดี เหตุการณ์แนวนี้ตลาดจะอ่านผ่านเลนส์ ความเสี่ยงเชิงนโยบาย และท่าทีต่อดอลลาร์ การค้า พันธมิตร ถ้าคำพูดออกมาในโทนเกรี้ยวกราด แข็งกร้าว กดดันประเทศอื่น หรือส่งสัญญาณมาตรการที่จะทำให้โลกปั่นป่วน ทองคำมักจะได้แรงหนุนจาก Risk Premium ทันที แต่ถ้าออกมาในโทนมั่นใจ โอ้อวดว่าเศรษฐกิจแข็งแกร่ง และตลาดตีความว่าเป็นบวกต่อดอลลาร์ ทองคำอาจโดนทุบสั้นๆ จนหน้ามืดได้เช่นกัน เหตุการณ์ต่อมาเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา คือ Prelim U O M Consumer Sentiment ตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค ตลาดคาดการไว้ที่ ห้าสิบห้าจุดศูนย์ เทียบกับรอบก่อนที่ ห้าสิบหกจุดสี่ ตัวเลขนี้มีนัยสำคัญกับทองคำผ่านภาพความเชื่อมั่นของผู้บริโภค และความกระหายที่จะถือครองสินทรัพย์เสี่ยง ถ้าตัวเลขออกมาต่ำกว่า ห้าสิบห้าจุดศูนย์ อย่างชัดเจน ตลาดจะเริ่มระวังภัยเศรษฐกิจและความเสี่ยง ซึ่งมักจะหนุนราคาทองคำ แต่ต้องระวังดูให้ดีว่าดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้นในฐานะหลุมหลบภัยหรือไม่ ถ้าดอลลาร์แข็งขึ้นพร้อมกัน ทองคำอาจจะขึ้นแบบตะกุกตะกัก ไม่ได้พุ่งทะยานอย่างที่หวัง แต่ถ้าตัวเลขออกมาสูงกว่า ห้าสิบห้าจุดศูนย์ และเริ่มดีดกลับไปใกล้เคียงกับรอบก่อน ตลาดจะตีความว่าเศรษฐกิจฝั่งผู้บริโภคยังไม่ได้อ่อนแออย่างที่คิด ความกลัวเรื่องเศรษฐกิจถดถอยลดลง และยิวมีโอกาสเด้งตัวขึ้นได้ นี่คือฉากทัศน์ที่ทองคำจะโดนกดดันได้ง่ายที่สุด โดยเฉพาะถ้าความเชื่อมั่นที่สูงขึ้นนี้ มาพร้อมกับมุมมองเงินเฟ้อที่ไม่ยอมลดลง พร้อมกันนั้น ในเวลาเดียวกัน ยังมี Prelim U O M Inflation Expectations หรือคาดการณ์เงินเฟ้อ ซึ่งรอบก่อนอยู่ที่ สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนี้สำคัญระดับคอขาดบาดตาย เพราะมันไปแตะความดื้อด้านของเงินเฟ้อในสายตาประชาชน ถ้าคาดการณ์เงินเฟ้อขยับพุ่งขึ้นเหนือ สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ตลาดจะเริ่มวิตกกังวลว่าเงินเฟ้อกำลังฝังรากลึก และเฟดอาจจะผ่อนคลายได้ช้าลง ยิวมีโอกาสตึงตัว และทองคำมักจะถูกกดดันในเชิงกลไก แต่ถ้าคาดการณ์เงินเฟ้อลดลงต่ำกว่า สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์อย่างมีนัยสำคัญ นี่จะเป็นแรงหนุนทองคำที่ตรงเป้าที่สุด เพราะมันช่วยลดแรงกดดันจากยิวและทำให้ตลาดกล้าที่จะจินตนาการถึงการผ่อนคลายนโยบายมากขึ้น ข้ามไปช่วงถัดมา ซึ่งเข้าสู่วันเสาร์ตามเวลาบ้านเรา เวลาเที่ยงคืนตรง มี เอฟ โอ เอ็ม ซี Member Jefferson Speaks จุดนี้สำคัญ เพราะตลาดจะคอยจับผิดคำว่ามั่นใจเงินเฟ้อแค่ไหน และกังวลเศรษฐกิจแค่ไหน ถ้าโทนเสียงออกมาเข้มงวด ดุดัน ตลาดจะดันดอลลาร์และยิวขึ้นทันที กดทองคำให้จมดิน แต่ถ้าโทนเสียงออกมาระมัดระวังเรื่องเศรษฐกิจ หรือพูดถึงความคืบหน้าเรื่องเงินเฟ้อในทางที่ดี ทองคำก็จะได้พื้นที่หายใจหายคอมากขึ้น และสุดท้ายเวลา สาม นาฬิกา กับตัวเลข Consumer Credit M slash M หรือสินเชื่อผู้บริโภค ตลาดคาดการณ์ที่ เก้าจุดศูนย์ พันล้านดอลลาร์ เทียบกับก่อนหน้าที่ สี่จุดสอง พันล้านดอลลาร์ ถ้าตัวเลขสินเชื่อออกมาสูงกว่าที่คาดการณ์ไว้มาก มันสะท้อนว่าการจับจ่ายใช้สอยยังร้อนแรง ภาพ demand ยังไม่ยอมเย็นลง และตลาดอาจกลับไปกังวลเรื่องเงินเฟ้ออีกครั้ง นี่จะเป็นแรงกดดันทองคำทางอ้อมผ่าน bond yield แต่ถ้าสินเชื่อออกมาต่ำกว่าคาด หรือชะลอตัวลงอย่างเห็นได้ชัด ตลาดจะอ่านเกมว่าแรงซื้อเริ่มแผ่วลง ความตึงตัวของเศรษฐกิจเริ่มคลาย ซึ่งจะกลับไปหนุนทองคำในธีมเดียวกับข่าวตลาดแรงงานที่เราได้วิเคราะห์กันไปก่อนหน้านี้ โอเค เข้าสู่กลยุทธ์การรบเลย ผมจะแยกยุทธการออกเป็น สอง แผนเหมือนเดิม คือ buy on dip หรือการดักซุ่มโจมตีเมื่อราคาย่อตัว และ follow buy หรือการเคลื่อนพลบุกตามน้ำ ทั้งสำหรับทองคำ Spot และทองคำไทย เริ่มที่ทองคำ Spot แผน buy on dip สำหรับ Spot จุดยุทธศาสตร์ เข้าซื้อจุดที่ หนึ่ง อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ จุดยุทธศาสตร์เข้าซื้อจุดที่ สอง อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ เป้าหมายภารกิจทำกำไรจุดที่ หนึ่ง อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ เป้าหมายภารกิจทำกำไรจุดที่ สอง อยู่ที่ ห้าพันยี่สิบ จุดถอนกำลัง stop loss อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย วิธีใช้แผนนี้คือ คุณต้องรับมีดที่หล่นลงมาแบบมีวินัย ไม่ต้องรีบร้อนเข้าเต็มไม้ทันที ถ้าราคาดิ่งลงมาแตะ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ แล้วเริ่มมีแรงซื้อยันไว้ คุณค่อยเริ่มสะสมกำลังในไม้แรก แต่ถ้ามันยังไหลรูดลงไปถึง สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ นั่นคือโซนอันตรายที่ตลาดกำลังทดสอบความเชื่อมั่นของคุณอย่างจริงจัง ไม้สองนี้ควรเป็นไม้ที่ตั้งใจรับตามแผนการ ไม่ใช่รับเพราะโกรธแค้นตลาด และถ้ามันยังหลุดลงไปถึง สี่พันเจ็ดร้อย ให้คุณยอมรับความจริงว่าเกมรอบนี้เราผิดทาง และสั่งถอนกำลังรักษาทุนไว้ก่อน เพราะการรักษาทุนคือการรักษาโอกาสในการกลับมาชนะในวันหน้า เป้าหมาย สี่พัน เก้าร้อยห้าสิบ คือจุดที่เหมาะกับการลดความเสี่ยงก่อน เพราะเป็นโซนที่ตลาดมักชอบเด้งกลับมาให้หายใจ และถ้าผ่านด่านนี้ไปได้จริง เป้าถัดไป ห้าพันยี่สิบ คือโซนวัดใจว่าแรงซื้อจะกลับมาได้มากแค่ไหน ถ้าถึงเป้า สอง แล้วเริ่มแสดงอาการอ่อนแรง ให้คิดเรื่องล็อกกำไรเข้ากระเป๋า อย่าปล่อยให้กำไรที่มีอยู่กลายเป็นเพียงความเสียดาย ต่อมาแผน follow buy สำหรับ Spot จุดยุทธศาสตร์เข้าซื้ออยู่ที่ ห้าพันสามสิบ เป้าหมายภารกิจทำกำไรจุดที่ หนึ่ง อยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เป้าหมายภารกิจทำกำไรจุดที่ สอง อยู่ที่ ห้าพันสองร้อยยี่สิบ จุดถอนกำลัง stop loss อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ แผนนี้ใช้เมื่อทองคำได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า แรงซื้อเป็นฝ่ายชนะ เงื่อนไขสำคัญระดับคอขาดบาดตายคือ ไม่ใช่แค่ราคาแตะ ห้าพันสามสิบ แล้วไหลรูดกลับลงมา แต่ต้องยืนเหนือโซนนี้ให้ได้อย่างมั่นคงแข็งแกร่ง โดยเฉพาะในช่วงหลังข่าวสำคัญประกาศออกมา ถ้าคุณตัดสินใจตามแล้วโดนเหวี่ยงกลับลงมาต่ำกว่า สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ ให้ยอมมอบตัวและหนีออกตามแผนทันที เพราะ follow buy แพ้ทางที่สุดคือการเด้งหลอก เป้าแรก ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นเป้าลดความเสี่ยงเช่นกัน ถ้าถึงแล้วให้กันกำไรไว้ก่อน เป้าที่ สอง ห้าพันสองร้อยยี่สิบ คือเป้าหมายสำหรับรอบที่ตลาดกลับเข้าสู่โหมดไล่ราคาอย่างบ้าคลั่งอีกครั้ง แต่ถ้าข่าวฝั่งดอลลาร์ออกมาแรง หรือยิวเด้งขึ้นอย่างรุนแรง ให้ระวังไว้เลยว่าการขึ้นครั้งนี้อาจไม่ราบรื่นเหมือนวันปกติ แผน Buy on Dip สำหรับทองคำไทย จุดยุทธศาสตร์เข้าซื้อจุดที่ หนึ่ง อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน จุดยุทธศาสตร์เข้าซื้อจุดที่ สอง อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อย เป้าหมายภารกิจทำกำไรจุดที่ หนึ่ง อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อย เป้าหมายภารกิจทำกำไรจุดที่ สอง อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อย จุดถอนกำลัง stop loss อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน วิธีใช้เหมือนกันทุกประการครับ ถ้าราคาทิ้งตัวลงมาแตะ เจ็ดหมื่นสองพัน แล้วเริ่มนิ่งสงบ คุณค่อยเริ่มส่งกองหน้าไม้แรก แต่ถ้ายังลงต่อถึง เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อย คุณต้องถามใจตัวเองให้ชัดว่า เรารับเพราะแผนการที่วางไว้ หรือรับเพราะกลัวตกรถด่วนขบวนสุดท้าย ถ้าคำตอบคือแผนก็รับได้ แต่ถ้าหลุด เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ให้ยอมรับความพ่ายแพ้ว่าแรงกดยังไม่จบ และถอยทัพออกมาตั้งหลักก่อนเพื่อรักษาทุนรอน แผน Follow Buy สำหรับทองคำไทย จุดยุทธศาสตร์เข้าซื้ออยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อย เป้าหมายภารกิจทำกำไรจุดที่ หนึ่ง อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เป้าหมายภารกิจทำกำไรจุดที่ สอง อยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อย จุดถอนกำลัง stop loss อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย แผนนี้เหมาะกับวันที่ตลาดกลับมาเป็นกระทิงดุขาขึ้นแบบชัดเจน คือทะลุแนวต้านแล้วไม่ยอมเหลียวหลังกลับ ถ้าขึ้นผ่าน เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อย แต่ยืนระยะไม่ได้ แล้วไหลกลับลงมาต่ำกว่า พันเก้าร้อย แปลว่ามีแรงขายมหาศาลซ่อนอยู่ และการไล่ตามในจังหวะนั้น เสี่ยงที่จะโดนลากกลับไปเชือดที่โซนรับอีกครั้ง ก่อนจะจากกันในค่ำคืนอันดุเดือดนี้ ผมอยากทิ้งท้ายมุมมองเชิงปฏิบัติการให้ชัดเจนที่สุดสำหรับคืนนี้ หนึ่ง. ภาพใหญ่ของทองคำยังคงเป็นขาขึ้นที่ยิ่งใหญ่ แต่ในระยะสั้น นี่คือสนามรบของความผันผวนระดับนรกแตก ความเสี่ยงอยู่ในระดับสูง สอง. ถ้าคุณเป็นสายตั้งรับที่ชอบของถูก ให้เน้นกลยุทธ์ Buy on Dip เป็นหลัก เพราะข่าวชุดนี้ยังมีเชื้อไฟหนุนทองคำจากฝั่งแรงงานและความเสี่ยงโลก แต่ต้องรับแบบมี stop loss ค้ำคอไว้เสมอ สาม. กลยุทธ์ follow buy ให้งัดออกมาใช้เมื่อทองคำสามารถยืนเหนือโซนทะลุได้จริง ๆ เท่านั้น โดยเฉพาะหลังจากตัวเลข U O M ประกาศในเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา และหลังจากได้ฟังน้ำเสียงของเจ้าหน้าที่เฟด เพราะช่วงเวลานั้นฝุ่นจะเริ่มจาง และตลาดจะเลือกทิศทางที่ชัดเจนขึ้น สี่. คืนนี้ห้ามตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบเด็ดขาด ให้ตัดสินใจด้วยกติกาที่วางไว้ ถ้าพลาดไปหนึ่งรอบ ไม่ได้แปลว่าคุณแพ้ทั้งปี แต่ถ้าคุณทำลายวินัยตัวเองเพียงหนึ่งครั้ง มันอาจลามเป็นความเสียหายมหาศาลที่ไม่คุ้มค่าจะแลก ตลาดที่ดูน่ากลัวและโหดร้ายที่สุด มักจะเป็นตลาดที่สร้างโอกาสทองให้กับคนที่มีวินัยมากที่สุดเสมอ ถ้าคุณสามารถเอาตัวรอดได้ในคืนแบบนี้ คืนที่เหลือของปีจะกลายเป็นเรื่องง่ายดายกว่าที่คุณคิด ขอให้ใช้แผนการให้แม่นยำดังจับวาง ไม่ไล่ราคา ไม่ฝืนตลาด และให้โอกาสตัวเองได้มีชีวิตอยู่ในเกมนี้ต่อไปสำหรับวันนี้ วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สรุปภารกิจแบบตรงไปตรงมาคือ ทองคำ Spot และทองคำไทยยังอยู่ในภาพขาขึ้นในระยะใหญ่ แต่กำลังพักฐานอย่างรุนแรงในระยะสั้น กลยุทธ์หลักให้ทุ่มน้ำหนักไปที่ Buy on Dip และเก็บอาวุธ Follow Buy ไว้ใช้เมื่อเกิดการยืนเหนือโซนทะลุอย่างมั่นคงเท่านั้น ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากพายุแห่งความผันผวน และกอบโกยกำไรกลับบ้านด้วยวินัยของตัวคุณเอง โชคดีครับ